ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราย้ายป่ามาป่าที่สองนะคะ หลังจากที่เจอรถคันนั้นจอดอยู่ป่าตรงนั้นเนาะ เราก็หวังว่ายังไม่มีใครมาป่านี้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปส่องกัน โมเจอน้องอีกหนึ่งดอกค่ะ แอบอยู่บนเนิน นี่ ยังไม่มีใครมานะคะ ป่านี้ เราโชคดีอยู่ อุ้ย เหมือนจะเห็นนู่นอีกหนึ่งดอก ใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ ลุงมองไม่เห็นนะคะ ดอกมันเล็กเกิน บางครั้งก็เห็นแต่ว่าเราไม่คิดว่ามันเป็นเห็ดผึ้งหวานก็มีนะคะ เจออีกแล้ว กำลังเดินฉีดสเปรย์กันยุงนะคะ เหลือบมาเห็นน้องอยู่ตรงนี้ แหม งัดทางงัดนะคะ น้องมีสามสาวนะคะ <laughs> สามสาว นี่ค่ะ นี่อีกหนึ่งสาวนะคะ นี่ เป็นไง โมเห็นลุงเก็บอยู่ตรงนู้น แต่โมเจอตรงนี้ แล้วเดี๋ยวโมให้ดูอีกดอกหนึ่งนะคะ เราไปกันยาวๆเลย ยาวๆไปเลย น้องแอบ ยาวๆไปเลยนะคะ เราไปกันแบบยาวๆไปเลย ใครเห็นแล้วบ้าง ใครเห็นน้องเห็ดแล้วบ้างนะคะ ช่วยโมดูหน่อย เงียบไป เงียบไป รู้สึกว่าจะสองดอกนะคะ ตรงนี้ สามดอกค่ะทุกคน นี่ ทุกคนค่ะ น้องใหญ่มาก โอ้โห เอาไว้ตรงนี้ก่อน โมจะให้ดูตรงนี้ น้องใหญ่มาก นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนู้นอีกหนึ่งดอก ลากยาวกันไปเลย นี่ค่ะ ยาวๆกันไปเลย งัดทางงัดมานะ มีไหม ญาติเจ้าอยู่ไหนอีก นี่นะคะ โอ้โห ญาติมันอยู่นี่ค่ะ ญาติมันอยู่นี่ แล้วก็ลูกหลานโหลนเหลนเขาอยู่นี่นะคะ มีอีกไหม ตรงนี้สองดอก นี่นะคะ สามดอก โอ้ย สามดอก
Malheureusement.
ตรงๆ โอ้
Tu fais une jolie récolte, hein?
โอ้ย On doit le garder bien. โอ้ย Ils sont ici. โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่
Non, je l'ai trouvé, je l'ai
อันนี้เน่า นี่ โอ้โห นู่นนู่นนู่น นางก็เจอตรงนู้นนะคะคุณลุง โมยังไม่ได้ตัดขาเด้อ เดี๋ยวค่อยตัด
Faut les frotter.
เฮ้ย นี่ค่ะ ขามันจะออกนิ่มๆนิดนึงนะคะ โมไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยดูนะคะ เจอเห็ดมันปูเหลืองค่ะ หนึ่งดอก สวยอยู่ On peut passer l'autre coin. แป๊บหนึ่งนะคะ ลุงไปแล้ว นางโมเจอเห็ด สีมันเหมือนใบไม้มาก มาทางนี้ มาทางนี้ โมก็อยากไปตรงนู้นน่ะ มันจะมีอีกสองป่านะคะ เจออีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันของน้องโบเล่นะคะ น้องโบเล่ น้องเยอะมากเลยวันนี้ เรามาถูกวันนะคะ มีใครเห็นเห็ดมั่ง ปัดติโท ดู แอบดีดี นี่ petit ที่ไหน ลุงไม่ petit beaucoup สิ
Encore, hein?
Oui, là-bas, à côté de ma panier. T'as trouvé aussi?
Une.
Ah, c'est déjà passé. โมเดินข้ามมาลุงเจอเสย นี่ค่ะ
Belle, celui-là. Ah, il faut bien garder.
อู้ อังเกาะ อุ้ย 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 อังเกาะ
Je les ai dit que
ย นี่ค่ะ อุ้ย
Là, il y a des belles, hein.
อุ้ย Encore petit. Oh, quel petit. โอ้ย
Là, il y en a encore, hein, ici.
อุ้ย Non, caillou. <laughs> C'est quoi? C'est caillou. เอ้ย ไม่ออก ทุกคนค่ะ น้องอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้อีกหนึ่งดอก โอ้ ล่ะล่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวโมเห็นอยู่ตรงไหนอีกดอกหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ขอเก็บภาพก่อน ขามาได้ไม่หมดแน่เลยนี่ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งดอก ตรงนี้อีกหนึ่งดอก ตอนนี้โมคลานเป็นหมาแล้วนะคะ คลานเป็นหมาแล้วค่ะ ลุงบอกว่าเจอตรงนู้นสี่ดอก ปะติโท โอ้ ห้า นู่น อุ้ย ขอไปแบบไวๆ นะคะ ตรงนี้ ขอไปแบบไวๆ เลยค่ะ เพราะว่ามันเยอะ นี่ค่ะ
Faut faire attention, hein.
Et va pousser. นี่ค่ะทุกคน เต็มตะกร้าแน่ ลุงบอกว่า เดี๋ยวชวนถ่ายเอาไปไว้ที่รถก่อน เพราะว่ามันเต็มนะคะ นี่ค่ะ แล้วเมื่อกี้โมข้ามมาหนึ่งดอกนะคะ เดี๋ยวโมพาไปเอา นี่ค่ะ สองดอกนี้ที่โมทิ้งไว้เมื่อกี้นะคะ โมโดดไปแย่งลุง <laughs> โดดไปแย่งเห็ดกับลุงตรงเมื่อกี้ได้เกือบ 10 ดอก เอ้ย เก็บเห็ดวันนี้สนุกมากค่ะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ค่ะ อ้วนมากเลย น้องนางกลางจ้อง <laughs> เอ้ย ซ้าย นี่ ขอโทษทีในความเวียนหัวนะคะ เพราะว่ามาสองคน <laughs> สุดท้ายเดี๋ยวก็ไปแบ่งกันอยู่ดีแหละ แต่ว่าตอนเก็บน่ะ มันเหมือนแข่งกันนะคะ ว่าใครจะได้เยอะกว่ากันประมาณนี้เนาะ เป็นเรื่องปกติของนักหาเห็ดนะคะ เป็นเรื่องปกติของคนเก็บเห็ด เว้ย สกปรกมากเลยในตะกร้าหมดตอนนี้ สามดอก เห็นไหมคะ ดอกเล็ก ดอกละคำค่ะ ไม่ต้องผ่า เราพาน้องไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่พาน้องไปนี่ น้องจะต้องเสียใจมากแน่ๆ เต็มตะกร้าค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปสูงกว่านี้นะคะ ลุงก็เลยชวนเอาไปถ่ายไว้ที่รถก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันค่ะ ซึ่งคุณลุงก็เต็มเหมือนกันนะคะ
Il y en a une seulement.
คุณลุงเจอกลางทางเลยนะคะ โดดนำหน้าโมเลยนะคะนี่เจออีกหนึ่งดอกนะคะ ขากลับ หมุนไปหมุนมาก็เจออีก ตอนนี้ลุงกำลังจะชวนเอาไปถ่ายที่รถนะคะ แต่ระหว่างทางก็เจออยู่เรื่อยๆเนาะ เดก้าเด้โอ้โห นอนอยู่เลย นี่ค่ะ ลุงเจอดอกหนึ่งลุงบอกว่าฉันไม่มั่นใจว่าใช่ไม่ใช่บอกงัดดูโลดค่ะลุงค่ะ <laughs> คุณลุงเจออีกดอกหนึ่งอยู่ข้างหน้านะ วันนี้ลุงตัดขาไปเพราะว่ามันหนักนะคะโมเอาดอกเล็กก็ได้ <laughs> เสียสละให้ลุง
Tu n'as trouvé quand même une.
<laughs> นี่ค่ะ เราระหว่างทางเดินกลับนะ เราก็เก็บน้องไปเรื่อยๆ เต็มตะกร้าพอดีกว่าจะถึงรถนะคะ โอ้โห ทุกคนค่ะ ลีลาไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณลุงตามตูดมาแล้ว โอ้ยดึงไม่ออก เสียงดังไม่ได้ด้วย เดี๋ยวคุณลุงมานะคะ ปานมากันคนละที่นะ วันนี้เก็บเห็ดฟินสุดๆค่ะทุกคน สองดอกค่ะ โอ้ย น้องแฝด นี่ค่ะ
Une cuillère is 1 hour.
นี่ค่ะ นอนแอ้งแม้งอยู่นี่ สอง สาม สี่ สวย ตุงๆอยู่นี่คิดว่าใช่นะคะ น้องเกิดอยู่ใต้ขอนไม้เห็นไหม ไม่พ้นสายตาโม ไปด้วยกันจ้ะ โอ้ โอ้ลละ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 
Où ça va?
อุ้ยละบะ อุ้ยยุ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 ย
Je ne l'ai pas vu. Pas encore vu, tu vois.
Attends.
Ah, il est petit.
Oui, ici. Non, ici. Oui. <laughs> Ah,
Ah, c'est joli. Trois, quatre.
c'est bien. ไปแล้วค่ะ
Oui, dans la semaine, hein. J'ai raison. Dans la semaine, on trouve des belles, hein.
Oui, c'est bien, c'est bonne idée. <laughs> ลุงได้เกือบเต็มตะกร้าเหมือนกัน ส่วนอันนี้ของคุณโมค่ะ เราจะเอากลับไปไว้ที่รถก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ